สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่อีสานบ้านเฮาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเตรียมงานสำหรับภาพยนตร์เรื่อง นายฮ้อยสิงห์จอมขมังเวทแห่งที่ราบสูงนะครับ สำหรับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือโลเคชั่นสำหรับ เป็นขบวนเกวียนนะครับ ที่จุดที่นายฮ้อยสิงห์จะมาพักผ่อนกันนะครับ ผมเราจะเห็นเกวียนเก่าๆอยู่ข้างหลัง แล้วก็พื้นที่ โล่งๆนะครับ จริงๆแล้วจะมีฝูงวัวประกบข้างหลังพร้อมกับขบวนคาราวาน นะครับ อย่างที่จินตนาการไว้ สำหรับนายฮ้อยสิงห์เนี่ย การตั้งคาราวานแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ หรือ โจรร้ายต่างๆ ที่คอยมุ่งร้ายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะวางเขตคาถาอาคมไว้นะครับ ซึ่งในเรื่องของเราต้องมีแน่นอน นะครับ สำหรับ การกางคาถาป้องกันอาคมเนี่ยหนึ่งนะครับหนึ่งป้องกันสัตว์ร้ายป้องกันโจรแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกก